คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับนี่อยู่ผมนะฮะเพจปืนแบรนด์กันนะครับผมอยู่กับผมแอดมินบูมนะครับกับรอบจัดส่งวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับวันนี้มีทั้งหมด 2 ท่านนะเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับวันปิดท้ายของเดือนกุมภานะปีนี้มี 28 วันนะครับนะสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็เป็นของคุณสุรเชษฐ์นะครับเป็น Axstar 1911 ม้ากลางนะครับนะเป็น 1911 ม้ากลางตัว 5 นิ้วสีดำนะครับนะของคุณสุรเชษฐ์นะตัวนี้นะครับ1 magazine 1 magazine นะครับตัวนี้นะครับนะโอเคพร้อมกระสุน2 นัดนะครับนะพร้อมกระสุนให้ 2 นัด แล้วก็มาตัวนี้เป็นของคุณชัยวุฒินะครับเป็น Kimber นะครับ Kimber Compact นะครับเงินเงาประกับ G10 นะครับตัวนี้นะเป็นตัวไซส์ compact 4 นิ้วนะครับจะต่างกันนะเห็นไหม5จะยาวกว่าเห็นปะ4 นิ้วจะสั้นกว่านั่นเองนะครับนะ โอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบกันเลยนะครับของคุณชัยวุฒิก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น compact เป็น Kuzey นะครับ safe จะมี 2 ด้านนะครับต่างกับ XR XR จะมีด้านเดียวเห็นไหม ถ้าเป็น Kuzey ก็จะมี safe ซ้ายและขวานะครับ safe คู่นั่นเองแต่อันนี้ safe เดี่ยวนะครับแต่ระบบเหมือนกันหลัง on ใช้งานได้จริงเหมือนกันนะครับ หลัง on ใช้งานได้จริงเหมือนกันนะครับนกสับก็จะต่างกันนะครับนกสับอันนี้จะเป็นรูนะครับนะจะเจาะ port นะ นกจะเจาะ port นะครับส่วนอันนี้นกสับจะตันนะครับนะ แล้วก็หลัง on ใช้งานได้จริงถ้าไม่กดหลัง on เนี่ยมันลั่นไกลไม่ได้ทั้งคู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบแบบ ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างกดแล้วก็ซีนเด้งเลยนะครับเสียงสไลด์เพราะนะครับจังหวะสไลด์โอเคอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับแม็กของ Kuzey เนี่ยสามารถใช้กับ XR ได้แต่แม็กของ XR ไม่สามารถใช้กับ Kuzey ได้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่คือแม็ก Kuzey ใส่ได้สบายนะครับใส่ได้สบายเลยนะครับแม็กของคูเซใช้ได้แต่แม็กของ XR ไม่สามารถใช้ ของคูเซได้เนื่องจากอะไรเนื่องจากมันจะฝืดนั่นเองนะครับนะ ดูนะเนี่ยใส่ไม่ได้แล้วมันจะฝืดอย่างนี้เลยเนี่ย
อย่าฝืน
เห็นไหมมันจะฝืดแบบ คือยังไงก็ไม่ร่วงอ่ะนะผมจะใส่แค่ครึ่งเดียวนะ เห็นได้ไหม เนี่ยผมไม่ได้ล็อกแม็กนะ คุณดูเอาแล้วว่าฝืดไหม นะ แล้วดูต้องดึงนะครับถึงบอกว่าอย่าไปฝืนอย่าไปใช้นะครับนะที่ผมบอกนี่คือ ของคู่เซสามารถใช้กับ XR ได้นี่ผมอธิบายแบบละเอียดยิบเลยนะนี่นะดูง่ายๆเลย เห็นปะ เด้งเลยแต่ XR หลายคนแล้วนะเข้าใจผิดนะมันเหมือนกันนะพี่มันน่าจะใช้ อย่าเถียงผมนะ <laughs> ผมบอกเลยว่าผมทดสอบมาหมดแล้วอ่ะดูนะครับเมื่อกี้ลูกหมดสไลด์ค้างเนาะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับแล้วก็สไลด์พอนะครับสไลด์ไม่ติดขัดนะแล้วก็หลังอ่อนใช้งานได้จริงนกขึ้นนะครับไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับขึ้น safe คู่นะครับอย่างที่ผมบอกนะซ้ายนะครับขวาก็ดีนะครับนะ ถ้าเราขึ้น safe คู่แล้วกดหลังอ่อน ลั่นไม่ได้เลยนะครับปรับลงมานะครับกดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับ double single ได้นะครับแต่ action ไม่ได้นะก็คือเวลา action เนี่ยมันจะ action ได้ตอนที่เรามีลูกอยู่แล้วยิงปั้งมันจะขึ้นลำอัตโนมัตินะครับจุกลำกล้องมีอย่าไปถอดนะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ อันนี้ของคุณชัยวุฒินะ หรือคุณชัยนั่นเองนะครับ ปลอกเงิน3นะครับผมจะลองคัดแล้วก็ปลอกทอง3นะ อย่างละ3นะครับ อันนี้ปลอกทองนะครับ เสียใจนะ เสียใจมากเลยกินของเปรี้ยวเสียใจอ่ะของคุณชัยวุฒินะครับ6นัดนะ1นะครับดึงช้าๆ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5นะครับ6นะครับก็คัดได้ปกตินะครับยิงไม่ต้องเร็วนะครับเพราะมันเกิดอัตโนมัติกดสไลด์ลงนะครับไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้เห็นปะหลังอ่อนใช้งานได้จริงนะแต่นกขึ้นแล้วลั่นกันไม่ได้นะครับขึ้น safe คู่นะครับบีบหลังอ่อนเลยลั่นไม่ได้เหมือนกันปรับ safe คู่ลงมาบีบหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับ double single ง้างนกยิงได้เลยนะครับ คุณชัยวุฒินะ Kimber สวยงามนะครับต่อมาของคุณ เดี๋ยวผมขอฉีดน้ำมันหน่อยคราบขาวเยอะมากนะครับนะ ฉีดน้ำมันหน่อยนะครับ ผ้าไปไหนเนาะ ขออนุญาตเช็ดปืนหน่อยนะเพราะว่า คราบขี้เกลือเขาเรียกขี้เกลือนะครับมันเยอะนะครับมือก็ได้นะ โอเคนะนี่เรียบร้อยนะครับเวลาขี้เกลือขึ้นปืนเนี่ยยังไงให้เอาน้ำมันฉีดนะครับนะเห็นปะ มันจะสวยมันปกตินะ เมื่อกี้ขี้เกลือเยอะมาก <laughs> รับไม่ได้เลยนะครับมีแต่ขี้เกลือนะเนี่ยขัดออกเลยนะเห็นปะ ดู <laughs> เป็นก้อนๆเลยนะก็คือมันเป็นคราบของน้ำมันนี่แหละที่เขาฉีดลงไปในถุงพลาสติกที่เขาใส่มาให้นะแล้วทีเนี้ยมันแห้งนะครับมันเก็บไว้ในคลังนานมันบางทีอากาศมันร้อนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสวยแล้วเวลาฉีดนะ เรียกคราบขี้เกลือให้เราล้างออกหน่อยนะโอเคลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine นะครับตอนแรกร่วงเลยนะ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยร่วงอ่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ย เด้งเลยนะครับนะอ่ะโอเคนกขึ้นนะครับหลัง on ใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า safe มันจะมีแค่ด้านเดียวคือด้านซ้ายนะครับเป็นตัว คลาสสิกนั่นเองนะครับอ่ะไม่กดหลัง on ลั่นไม่ได้นะนกขึ้นเห็นปะแล้วขึ้น safe เดี่ยวนะครับบีบหลัง on ลั่นไม่ได้เหมือนกันเห็นปะผมบีบเลยนะแต่ถ้าปรับ safe เดี่ยวลงนะครับกดหลัง on เรียบร้อยนะครับ double single ได้เหมือนกันแต่ action ไม่ได้เหมือนกันนะ ถูกลำกล้องมีอยู่ลึกมากนะครับนะ ผมแถมให้กระสุนไป2นัดด้วยนะครับปลอกเงินเพราะอันนี้สั่งมาในหน้าเว็บเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันนะครับกับปลอกเงินที่แถมให้ลูกค้าไป2นัดนะครับของคุณสุรเชษฐ์นะ นี่สั่งมาในหน้าเว็บนะครับ1 magazine นะที่สั่งเข้ามานะ เป็น1 magazine นะครับ6นัดเหมือนกันนะครับปลอกเงินและปลอกทองนะ ทอง3นะครับแม็กเอ็กซ์ไซเนี่ยจะจุได้แค่7นัดนะ ไม่เหมือนแม็กคูเซ ดูที่ตูดก็รู้นะครับว่าคูเซเขาจะมีพลาสติกเลื่อนลงไปนะครับอ่ะอ้าวอันนี้ไม่ขึ้นนะแป๊บนึงนะครับ ยากนะครับ ถ้าเราใส่ตูดเนี่ยไม่สนิทเนี่ยมันจะติดแจมนะเราต้องดัน นะครับให้สนิทนะ ดันให้สนิทนะครับที่ผมบอกนะให้มันดันให้สนิทมันจะถึงจะขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับตามนี้ <laughs> คือใส่เวลาใส่แม็กเนี่ยให้ตูดมันชิดกับแม็กเลยนะครับเอา6นัดนะ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5นะครับ6นะครับ คัดมาได้ปกตินะครับที่เห็นเลยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างกดสไลด์ลงไม่กดหลัง on ลั่นกันไม่ได้นะครับขึ้น safe เดี่ยวบีบหลัง on ลั่นไม่ได้นะนกขึ้นนะเห็นปะตบลงมากดหลัง on เรียบร้อยนะครับ double single นะครับง้างนกยิงแต่เป็น action ไม่ได้นะโอเคตามนี้นะครับปกตินะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ magazine ก็ไหลนะไหลดีอยู่นะครับ นะ เวลาเราใส่ magazine นะให้ ดูด้วยนะครับนะเวลาเราใส่นะกดตรงนี้หน่อยนะครับนะ เนี่ยมือกดตรงลิ้นหน่อยนะครับ นะโอเคนะตามนี้นะครับ มันจะอ้ามาเยอะนะครับนะของแอคซ่าโอเคเรียบร้อยนะครับก็ของคุณสุรเชษฐ์นะของลูก2นัดแล้วก็ของคุณชัยวุฒินะครับโอเคทีนี้ผมบอกไปนะที่มันติดตัวนัดแรกที่ไม่ขึ้นเพราะว่าเราใส่กระสุนไม่สุดตูดแม็กมันจะทำให้แจมนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยทั้งสองท่านนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าเรา add ไลน์มาสั่งสินค้านะโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นอย่าลืมกดติดตาม subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีผิดพลาดประการใดกราบขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายพูดไม่ค่อยดีนะขี้มูกเฮ้ยน้ำมูก โอเคบ๊ายบาย
กินเผ็ดเผ็ดมา
โอเคครับรอบจัดส่งวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับปิดฮาร์ฟของเดือนกุมภาแล้วนะครับปีนี้ก็มี 28 วันนะก็ของคุณสุรเชษฐ์รัตนวันนะครับแล้วก็ของคุณชัยวุฒินะครับคิมเบอร์นะก็เรียบร้อยนะครับทักเรียบร้อยเลยทั้งสองท่านนะครับเดี๋ยวนำไปส่งให้นะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ